เรียนท่านประธานครับผมภัณฑิล น่วมเจิมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครเขตคลองเตยวัฒนาครับ รบกวนขอสไลด์ด้วยครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอชื่นชมและสนับสนุนการทำงานของสภาองค์กรผู้บริโภคนะครับที่ช่วยกัน ดูแลสิทธิของผู้บริโภครับเรื่องร้องเรียนต่างๆภารกิจค่อนข้างเยอะนะครับครอบคลุมหลายด้านอย่างที่หลายท่านสมาชิกได้อภิปรายนะครับขอหน้าต่อไปเลยครับ ก็จะมีภารกิจในเรื่องของการรับเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับสำรวจวิเคราะห์ ข้อร้องเรียนต่างๆนะครับแล้วก็ประสานความร่วมมือไปยังกับหน่วยงานภาครัฐรวมถึงจัดทำข้อเสนอแนะนโยบาย ก็มีข้อเป็นห่วงนิดนึงครับเพราะว่างบประมาณแต่ละปีที่ใช้เนี่ยก็หลักร้อยล้านนะครับตอนนี้เงินก็ลดลงจากปีหกสี่ สามร้อยกว่าล้านเหลือร้อยกว่าล้านนะครับอันนี้ก็เข้าใจว่าเป็นหน่วยงานรับงบประมาณนะครับแต่ก็ เรื่องความต่อเนื่องของการทำงานนะครับก็อยากจะให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดูแลในเรื่องของการงบประมาณรับงบประมาณให้สามารถ complete หรือทำภารกิจได้นะครับหน้าต่อไปเลยครับ ยกตัวอย่างเรื่องแรกนะครับเรื่องบริการสาธารณสุขนะครับปัจจุบันก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับเรื่อง ยูเซป อุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินหลายครั้งไม่ฟรีจริงนะครับไปโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนต้องวางเงินมัดจำนะครับไม่มีเงินก็คือต้องไปที่อื่นนะครับแล้วก็มีการตีความว่า เข้าเกณฑ์สีเหลืองไหม ฉุกเฉินหรือเปล่าคือต้องใกล้ตายหรือไงครับใช่ไหมครับถึงจะได้รับการให้บริการนะครับไม่งั้นก็ไม่เข้าเกณฑ์ก็ต้องไปโรงพยาบาลอื่นที่ตัวเองมีสิทธิ์อยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็ทางสภาองค์กรผู้บริโภคก็น่าจะรับมาหลายเคสนะครับก็ต้องเป็นการกำชับกับทางสถานพยาบาลให้ทำตามกฎกติกาที่วางเอาไว้ไม่ไม่ควรมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนะครับผู้ที่เจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับ สไลด์ต่อไปเลยครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับสไลด์ต่อไปเลยครับ อีกเรื่องหนึ่งก็พูดกันไปเยอะนะครับเรื่อง เอส เอ็ม เอส หลอกลวงให้เงินกู้ต่างๆนะครับการดูแลนักลงทุนรายย่อยนะครับอย่างเช่นในกรณีของ Stark หรือ บัญชีม้าต่างๆนะครับที่ขายของแล้วก็โอนเงินไปแล้วไม่รับสินค้านะครับทางนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของการเงินและการธนาคารที่สภาองค์กรผู้บริโภคก็จะดูแลค่อนข้างเยอะนะครับหน้าต่อไปเลยครับ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องของอสังหาที่อยู่อาศัยซึ่งท่านเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้ว่ายัง มี การที่ไม่สามารถ แก้ไขข้อร้องเรียนได้เยอะเพียงพอนะครับซึ่งก็ได้ไปร่วมงานกับทางสภาองค์กรผู้บริโภคหลายงานในเรื่องของผังเมืองกทมนะครับแล้วก็ อี เอ เอ ซึ่งมีข้อร้องเรียนค่อนข้างเยอะนะครับมีการไม่ ถามผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่อยู่อาศัยโดยรอบโครงการ ก่อสร้างขนาดใหญ่ขนาดตึกสูงนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางสภาองค์กรผู้บริโภคก็ดูแลช่วยประสานไปยังหน่วยงานภาครัฐอื่นๆแล้วก็มีการจัดเวทีเสวนาต่างๆนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับหน้าต่อไปเลยครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของทางม้าลายนะครับเราในฐานะผู้เสียภาษีก็ควรจะได้รับ ทางม้าลายที่ปลอดภัยนะครับเรื่องสัญญาณจราจรต่างๆนะครับการติดกล้อง ซี ซี ที วี การใช้สีเสาป้ายสัญญาณต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจหนึ่งที่สภาองค์กรบริโภคก็เห็นอยู่ในรายงานนะครับก็ขอชื่นชมนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับที่เป็นตัวอย่างที่นำนำเสนอก็คือเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมีสินค้าอุปโภคบริโภคค่อนข้างเยอะที่มีส่วนผสมกัญชานะครับซึ่งหลายท่านบริโภคเข้าไปเนี่ยเกิด side effect มีอาการข้างเคียงค่อนข้างเยอะนะครับทางองค์กรผู้บริโภคก็ระบุไว้ในรายงานว่าจะมีการกวดขันดูแลนะครับร้านอาหารต่างๆรวมถึงสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆที่มีส่วนผสมกัญชาซึ่งก็ระบุให้ค่อนข้างชัดนะครับไม่งั้นผู้บริโภค ดื่มหรือกินเข้าไปเนี่ยจะแพ้หรือมีอาการข้างเคียงได้นะครับก็โดยสรุปก็ขอชื่นชมนะครับสภาองค์กรผู้บริโภคที่ ดูแลผู้บริโภคในหลายมิตินะครับไม่ว่าจะเรื่องสาธารณสุขการเงินธนาคารนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็เรื่องความปลอดภัยในการสัญจรนะครับก็ฝากในเรื่องของความต่อเนื่องของงบประมาณด้วยนะครับเพื่อจะทำภารกิจให้ครอบคลุมนะครับขอบคุณมากครับ